นี้เราไป เกาะ
วันนี้ไปเกาะแสมสารนะคะ
แสมสารนะคะ
ดูวิวข้างทางเนาะ
นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
วันนี้นักท่องเที่ยว
เต็มเรือเลย นั่งเรือ ลงจากเรือก็นั่งรถแบบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่พาเราไปชายหาด
เจ๊อยู่ไหนล่ะ นี่อยู่นี่ค่ะ ที่ถ่ายเดี๋ยวไปอยู่ริมถ่ายข้างๆได้นะ
วันตอนนี้เราก็มาถึงหาดแสมสารแล้วนะคะ มีปูตัวใหญ่ๆ หาดลูกลม แสมสาร หาดลูกลม วันธรรมดาเที่ยวแรกเก้าโมงนะคะ โอ้ยพี่นีเราต้องไปเกาะโน้นหรือเปล่าที่ว่าไปดูน้ำ เอ้ยดูปลา
ดูปลามันต้องข้ามไปนะคะแพนมาที่ฉันหน่อยสิ
เนี่ยเกาะนั้นอะ เกาะนั้นอะ
ต้องไปนู่นนะคะ โอ้ยมีมีชิงช้าด้วยเธอ
ใช่
ทั่วไป ในช่วงเช้าดำน้ำเริ่มเวลา สิบโมงตรงนะครับ สิบโมงตรง แล้วก็ใครต้องการเช่าเตียงเข้าไปหรือเสื่อนะครับ ใครต้องการเช่าเตียงเข้าไปหรือเสื่อ หรือทำกิจกรรมดำน้ำเป็นรอบเช้านะครับ มาติดต่อได้ที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับผมครับ
อันนี้เป็นจุดที่นั่งเทรนนิ่งก่อนลงไปดำน้ำดูปลานะคะ น้ำลึกนะเนี่ย เรือที่ ไปรับ ลูกค้า ไปดำน้ำดูปลากำลังกลับเข้าฝั่งนะคะ จุดที่มองเห็นไกลๆนู่นเป็นจุดที่เราดำน้ำดูปลากันค่ะ
การเดินทางมาหาดแสมสารก็สะดวกสบายดีนะคะ เราก็ไปซื้อตั๋วเราเช็คใน Google ได้เลยค่ะว่าไปซื้อตั๋วที่ไหน Google ก็จะนำพาเราไปเองนะคะ ซื้อตั๋วเสร็จก็ขับรถมาจอดรอที่ท่าเรือเขาช่องหมาจอได้เลยนะคะ แล้วก็รอลงเรือ วันธรรมดาเนี่ยก็จะประมาณที่เก้าโมงเช้านะคะ ค่าเรือก็คนละสามร้อยบาทไปกลับนะคะ แล้วก็ค่าเช่าอุปกรณ์ลงเรือดำน้ำก็ห้าสิบบาท
สวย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 
รวมแล้วต่อคนก็ห้าสิบบาท เอ้ย สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ จุดบริการขายตั๋วเพื่อลงเรือไปเกาะขามกับลงเรือไปเกาะแสมสารคนละที่นะคะ แต่ว่ามาลงเรือนั้นอยู่ที่ที่เดียวกันค่ะ คือที่เขาช่องหมาจอนั่นเองนะคะ แต่สองจุดนี้ไม่ไกลกันนะคะ สองจุดนี้จุดที่ขายตั๋วเรือไปเกาะแสมสารกับเกาะเกาะขามไม่ไกลกันนะคะ ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ หรือว่าเราสามารถเช็คใน Google Google พาเราไปตรงเป๊ะเลยนะคะ เพราะว่าป้าทันก็เปิด Google แล้วก็มาตาม Google เหมือนกันค่ะ เชื่อใจได้นะคะ
เรานั่งรถคันนี้นะคะ ไปขึ้นเรือ bye bye แสมสารพี่นี่
บ๊าย บายค่ะ
bye bye แสมสาร
ที่แสนสาร
<laughs> มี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 ผู้โดยสารแค่สี่ท่านรวมทั้งผู้ถ่ายนะคะห้าท่านพอดีเลย
มันไม่ใช่วัน
อืม bye bye แสมสา
ไม่ไม่ใช่เวลากลับมันเที่ยง
ร
ใช่
อืม
ถ้าวันหยุด นั่งนั่งเรือไปนู่นบ้าน
ขณะนี้เราก็เดินทางถึงฝั่งแล้วนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า นาทีนะคะ สรุปค่าใช้จ่ายต่อคนก็คนละ สามร้อย บาทนะคะ ค่าเรือไปกลับนะคะ
ถึงฝั่งแล้วใช้เวลาสิบห้านาท
ถ้าหากว่าเราจะลงดำน้ำก็เสียอีกคนละห้าสิบ บาทนะคะ
ี
มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างปลอดภัยนะคะ และดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ การเดินทาง การเดินทางกลับนะคะ ถ้าหากว่าเราจะกลับตอนไหนเนี่ย
สิบห้านาทีจากฝั่ง
จะเขาเจ้าหน้าที่เขาจะประกาศให้เราบอก บอกให้เรารู้เลยนะคะว่ามีเที่ยวเรือกี่โมงกี่โมงให้เตรียมมารอขึ้นเรือได้เลยนะคะ สองคน สามคน สี่คน ห้าคน เรือก็ออกจากท่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการเดินทางสะดวกมากเลยค่ะ การดำน้ำดูปลาน้ำตื้นเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำมากเลยค่ะ มันสวยมากเลยพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ Thank you for watching. See you later นะคะ บ๊ายบาย.